ศุกร์ตอนสองทุ่มเรามาเจอกันไม่มีแขกรับเชิญนะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมครับ น่าสนใจมากๆในภาพของการเมืองในสัปดาห์ที่ผ่านมาคดีของพลเอกประยุทธ์ผ่านด้วยมติเอกฉันท์ของศาลรัฐธรรมนูญ การชุมนุมของกลุ่มราษฎรปีนี้บอกว่าจะมีบิ๊กเบิ้มส่งท้ายก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อย่างไรแต่ปีหน้าเขาบอกบวกเป็นบวก นี่เป็นภาพสถานการณ์ทางการเมืองที่เราคุ้นชินถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและผมคิดว่ามันเป็นการบอกสถานการณ์ทางการเมืองระดับประเทศโดยเฉพาะในฝั่งพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงและแนวร่วมฝ่ายค้านได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการที่นายทักษิณชินวัตรและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไม่เคลื่อนไหวเลยเนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลานานมากๆและไม่จำเป็นไม่ออกแน่นอนนะครับ จู่ๆคุณทักษิณโพสต์ Facebook ครับ คุณทักษิณโพสต์ Facebook เป็นจดหมายเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจดหมายที่คุณทักษิณโพสต์เนี่ย เขาพูดเรื่องอะไร คุณทักษิณเขียนจดหมายนี้ด้วยลายมือนะ แสดงว่าตั้งใจคุณผู้ชมเข้าใจความหมายไหมครับ การเขียนด้วยลายมือเนี่ย มันมันมีลายเซ็นออกมา เวลาคนอ่านเนี่ยมันจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่ทักษิณจริงๆแล้วแปะรูปตนเองกับยิ่งลักษณ์มาด้วยนะ พร้อมกับมีลายเซ็นของทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ย้ำนี่ไม่ใช่การโพสต์ Facebook นี่คือการเขียนจดหมาย ซึ่ง คุณทักษิณตั้งใจมากอะ เอาตรงนี้ให้ชัดนะคนเราเวลาทำอะไรตั้งใจโดยการเขียนด้วยลายมือแปะรูปแล้วก็ลายเซ็นขนาดนี้เนี่ย เขาต้องให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ คุณทักษิณพูดเป็นกำเมืองครับ บอกว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพฮักทุกท่านครับ วันนี้ผมต้องเขียนจดหมายถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ เพื่อขอได้ เพื่อขออย่าทิ้งผมนะครับ ขออย่าได้ทิ้งผมนะครับ ผมอาจจะถูกทิ้งโดยนักการเมืองบางคนไปบ้างผมรู้สึกเฉยๆ แต่ถ้าพี่น้องชาวเชียงใหม่บ้านเกิดของผมทิ้งผมผมคงเสียใจมาก ผมอยู่ต่างประเทศกับน้องสาวนายกปูก็อยู่ค่อนข้างว่างมีงานไม่มาก เรามาปรึกษากันว่าวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายค้าน เราไม่มีโอกาสแชร์ประสบการณ์และความรู้ในการแก้ไขปัญหาประเทศได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยคิดแก้ไขปัญหาระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะเชียงใหม่บ้านเกิดของเราที่เรารู้ปัญหามากที่สุดได้เลยต้องรีบเขียนจดหมายมาฝากผู้สมัครนายกองค์การบริหารจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์หนึ่งนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อ มาเป็นก้อง เมื่อก่อนชื่อก้องหรือว่าอดีตสวก้อง เพื่อผมจะได้ใช้สมองซึ่งยังได้ใช้การดี อยู่ร่วมกับน้องสาวแนะนำการแก้ปัญหาของชาวเชียงใหม่ผ่านก้องไป ผมก็จะรู้สึกดีว่าได้ใช้เวลาว่างอยู่ต่างประเทศบวกกับสถานการณ์ที่ได้เห็นอะไรมากมายในต่างประเทศมาช่วยคนที่อยู่จังหวัดบ้านเกิดของเราได้ อยากให้ท่านนึกถึงตอนสมัยไทยรักไทยเชียงใหม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสวยงามมีเศรษฐกิจดีพืชผลการเกษตรมีราคาดีคนค้าขายทุกระดับค้าง่ายขายคล่องยาเสพติดก็หมดไปสิ่งดีๆเหล่านี้ต้องกลับมาสู่เชียงใหม่โดยเร็ว ถ้าเรามีช่องทางเสนอความคิดให้นายกอบจเชียงใหม่โดยเฉพาะให้ก้องนำไปเพื่อรับใช้ชาวเชียงใหม่ ก็ถือว่าเราได้ช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่บ้านเกิดของเราแล้ว ผมขอฝากตัวเนอะ ถ้ายังบ่ลืมเฮาตึงสองคนขอได้โปรดเลือกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าก้องเบอร์หนึ่งฮื้อกำเนอร์กึดตึงหาเจียงใหม่บ้านเฮาขนาดครับ คุณผู้ชมครับ คุณทักษิณ ผมทวนนะ นี่คือการตอกย้ำว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่เคยปล่อยมือทางการเมือง ที่ก่อนหน้านี้หลายคนไปวิเคราะห์ว่าเอ๊ะคุณทักษิณมีหลานแล้วอายุเยอะแล้วเขาพอแล้วมั้งเขาหยุดแล้วมั้ง นี่คือเครื่องตอกย้ำ คุณทักษิณไม่ได้พูดเฉพาะการเมืองท้องถิ่นนะครับ คุณทักษิณพูดทุกอย่างในจดหมายนี้ เพราะมีการพูดว่าวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายค้านเห็นไหมครับยังติดติ่งอารมณ์ของประชาธิปไตยเผด็จการเนี่ยเข้ามาด้วย คุณทักษิณบอกว่าคนเชียงใหม่ขออย่าได้ทิ้งผม เนื่องจากมีนักการเมืองบางคนเนี่ย ถูกได้ทิ้งไปแล้ว และคุณทักษิณรู้สึกเฉยๆ นักการเมืองบางคนที่ว่านั้นเนี่ย มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นคุณจตุพรหรือว่าเป็น ขบวนของคุณหญิงสุดารัตน์ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เป็นขบวนของคุณจตุพรหรือคุณหญิงสุดารัตน์หรือกลุ่มอื่นๆที่กำลังเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยไปเรื่อยๆคุณทักษิณบอกว่าผมรู้สึกเฉยๆทุกครั้งนะครับเวลามีนักการเมืองฝั่งเพื่อไทยตีจากคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณจะพูดแบบนี้เสมอ บางครั้งก็ร้องเพลงนะเมื่อก่อนทำคลิปวิดีโอไปเธอทั้งคู่ไปให้สบายไปให้ไกลๆวันนี้ก็บอกว่ารู้สึกเฉยๆแต่สนามนี้ การเลือกตั้งในครั้งนี้มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ ความรักของชาวเชียงใหม่ ที่มีต่อคุณทักษิณ อยู่ที่การเลือกตั้งครั้งนี้ เขาลืมคุณทักษิณแล้วหรือยังเขาเบื่อคุณทักษิณแล้วหรือยัง ถ้าคุณทักษิณแพ้ที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่เนี่ย โอ้โหนะครับประตูทางการเมือง ความคิดที่จะได้กลับประเทศไทยเนี่ยนะครับ แทบหมดไปแบบไม่เหลือเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ นี่คือความเคลื่อนไหวของทักษิณ ทีนี้มันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมครับ ว่าการโพสต์ Facebook ของนายทักษิณในครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามีการทำโพลฮะ มีทำโพลรอบล่าสุดเนี่ย นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าชื่อเดิมก็คือสวก้องเนี่ยนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นก้องแล้วก็เป็นประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็อดีตสวเชียงใหม่ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ยังมีคะแนนตามหลังคู่แข่งก็คือนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ผู้สมัครหมายเลขสองในนามกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม อดีตนายกอบจเชียงใหม่สองสมัย จึงต้องออกมาขอเสียงคนเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของสองอดีตนายกทั้งยิ่งลักษณ์และก็ทักษิณ อีกทั้งยังเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงจึงไม่อยากให้ผู้สมัครจากฝ่ายตรงกันข้ามได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สำหรับนายบุญเลิศเดิมเคยเป็นกำลังสำคัญนะนี่สำคัญนะฮะเป็นกำลังสำคัญของตระกูลชินวัตรตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยกระทั่งถูกคำสั่งหัวหน้าคสช.ระงับการปฏิบัติหน้าที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และถูกดำเนินคดีในข้อหาจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกอบจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยไม่ไว้ใจ และนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคตัดสินใจส่งนายพิชัยลงในนามพรรคเพื่อชิงเก้าอี้นายกอบจเชียงใหม่จากนายบุญเลิศ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวของนายจตุพรประธานนปช.ตัดสินใจเดินทางไปช่วยนายบุญเลิศหาเสียง นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ อันนี้มันก็ลึกเข้าไปอีก คุณผู้ชม ว่า บุญเลิศเขาเคยเป็นทีมที่เหนียวแน่นของคุณทักษิณต้องใช้วระดับ ยี่สิบ ปีแล้วก็เป็นทั้งครอบครัวนะครับทั้งการเมืองท้องถิ่นและการเมืองระดับประเทศ แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเลือกส่งพิชัย ไม่ส่งบุญเลิศในครั้งนี้ สืบเนื่องจากว่ามันมีข่าว นะครับ มันมีข่าว ว่าคุณทักษิณกับเจ๊แดงนั้นไม่ไว้ใจนายบุญเลิศแล้ว คิดว่านายบุญเลิศเนี่ยไปสวามิภักดิ์หรือว่าย้ายขั้วทางการเมือง โดยมีการพูดถึงภาพที่ไปถ่ายกับร้อยเอกธรรมนัสหนึ่งในแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ ด้วยเหตุผลของความไม่ไว้ใจอย่างเดียวหรือเปล่า ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยจริงๆถ้าดูจากภาษาคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าคุณทักษิณแล้วนะครับ เป็นคนเปลี่ยนตัวเนี่ย เพราะคำพูดคำจาเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกิน ทีนี้มาดูจตุพรบ้างสิ จตุพรเองพอเห็นพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนตัวผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกัน ไปดู action ของจตุพรว่า ผมขออนุญาตใช้คำว่าด่าเลยนะ ด่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาไว้อย่างไรบ้าง นายจตุพรพรหมพันธ์นะครับคุณผู้ชมครับไปช่วยนายบุญเลิศหาเสียง แล้วก็ขึ้นเวทีปราศัย บอกว่าตนมารู้ภายหลัง ว่าขณะที่นายบุญเลิศถูกขังอยู่นั้นก็อย่างที่บอกนะฮะว่านายบุญเลิศเคยถูกดำเนินคดีเคยถูกขังอยู่นั้นพรรคการเมืองที่เคยสังกัดซึ่งไม่เคยมีปัญหากันมายาวนานแต่ได้ประกาศตัวไม่เป็นทางการว่าจะเอาอดีตจะเอาอีกคนหนึ่งมาลงแทนในจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งที่ติดคุกเหมือนสุสานคนเป็นแล้วมีความยากลำบากที่สุดแต่อยู่ได้ด้วยกำลังใจโดยความจริงแล้วพรรคเพื่อไทยต้องปรบมือให้ ซึ่งเป็นหนี้ตระกูลบูรณุปกรณ์เพราะทำตามเจตนารมณ์ก็คือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญวันนั้นได้ข่าวว่าเปลี่ยนตัวแล้วแต่ไม่กล้าประกาศอย่างเป็นทางการ นายจตุพรย้ำนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี ห้าเก้า นายบุญเลิศถูกขังในค่ายทหารมทบสิบเอ็ดโดยถูกกล่าวหาว่าผิดพรบประชามติพร้อมผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่นและที่หนักกว่านั้นก็คือข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรทั้งทั้งที่แสดงเจตนารมณ์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น อย่างไรก็ตามในช่วงนั้นพลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจหัวหน้าคสช.ประกาศคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้นายบุญเลิศหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจเชียงใหม่ สอง ปี และตลอดช่วง สอง ปีนั้นได้ต่อสู้คดีจนได้กลับมาทำหน้าที่นายกอบจอีกครั้ง เมื่อนายบุญเลิศรอดคดีพ้นจากข้อกล่าวหากลับถูกบางคนใส่ร้ายป้ายสี ว่ารอดเพราะมีความสมยอมกันผมอยากบอกคนที่ตั้งข้อกล่าวหานี้ทุกคนว่า ในภายหลังคดีที่เกี่ยวข้องกับการทำประชามติศาลได้ยกฟ้องทั้งหมดแต่ยังถูกกล่าวหาอีกว่ามีการสมคบคิดกับพวกพลังประชารัฐ เมื่อนายบุญเลิศติดคุกอยู่ในเรือนจำนั้นพรรคเพื่อไทยกลับทอดทิ้ง ผลักออกจากพรรคและยังเป็นความเจ็บปวดซ้ำร้าย ทวีด้วยการกล่าวหาว่าเป็นพลังประชารัฐ จึงต้องช่วยกันคิดด้วยตรรกะเหตุผลว่าพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.และถูกจับมาติดคุกตั้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก อ้างยี่ซ่องโจรถามว่ายังคิดไปอยู่กับพลังประชารัฐอีกหรือที่ทำความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเช่นนั้น ส่วนกรณีภาพนายบุญเลิศถ่ายคู่กับร้อยเอกธรรมนัส นายจตุพรบอกว่ายังไม่อาจนำมายืนยันได้ว่านายบุญเลิศแปรพรรคไปอยู่พปชรแล้ว เพราะในทางการเมืองคนต่างพรรคต่างความคิดถ่ายรูปร่วมกันได้ตามมารยาทการแสดงออกต่อสาธารณะซึ่งสสพรรคเพื่อไทยก็มีรูปภาพเช่นนี้มากมายแทบทั้งพรรคเช่นกันถึงที่สุดแล้วเมื่อนายบุญเลิศถูกกล่าวหาหนักมากขึ้นก็กลับมาตั้งกลุ่มเดิมก็คือเชียงใหม่คุณธรรมที่ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบแปด คุณผู้ชมครับ นี่คือที่มาที่ไปที่จตุพรเล่า บุญเลิศและครอบครัวของเขาเป็นคนเสื้อแดงผมพูดให้ชัดเลย เป็นคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้นจตุพรรู้สึกว่าบุญเลิศไม่ได้รับความเป็นธรรม ภาพของจตุพรณขณะนี้จึงเป็นภาพที่เหมือนชนกับทักษิณชินวัตร และก็ไม่ได้เฉพาะจตุพรนะครับที่ตอนนี้กำลังชนกับแกนนำของพรรคเพื่อไทย เราไปดูอีกหลายคนนะครับที่ออกมาท้าทายจตุพร หนึ่งในนั้นก็คือนายพิชัยนริพพันธ์นะครับ พิชัยคนนี้ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไปโพสต์ ภาพแล้วก็ข้อความ ในลักษณะที่ทำให้เข้าใจว่า จตุพรเป็นแรมโบ้สอง แรมโบ้สองนี่เราไม่ต้องอธิบายนะครับว่าหมายความว่าอย่างไรก็คงจะเทียบเคียงกับ ที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะฮะ พอมีลักษณะบอกว่าจตุพรเป็นแรมโบ้สองอะไรแบบนั้นเนี่ยจตุพรก็ออกมาซัดเลยฮะเขาบอกว่าแม้ตนจะรักชอบพอกับนายพิชัยก็ตาม แต่ปล่อยให้โพสต์ดูถูกเหยียดหยามด้วยข้อความไม่ได้ และฝากไปถึงนายพิชัยต้องไปดูที่ภาคอีสานบางจังหวัดไปเอาคนประชารัฐที่ประกาศตัวมาลงนายกอบจสังกัดเพื่อไทย แล้วเพื่อไทยก็ขนกำลังไปร้องสนับสนุนเป็นนักประชาธิปไตยพร้อมทิ้งท้ายว่าคุณปิดตาประชาชนได้แต่ปิดตาผมไม่ได้เอา อันนี้คุณจตุพรทิ้งบอมใหม่นะฮะ คือประมาณว่าถ้าจะบอกว่าจตุพรเป็นแรมโบ้สองเนี่ยคุณจตุพรบอกว่าให้นายพิชัยเนี่ย ไปดูผู้สมัครอบจของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานหน่อยสิ เพราะได้ข่าวมาว่าไปเอาคนของพลังประชารัฐเนี่ย มาลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทย แบบนี้หมายความว่ายังไงพูดถึงขนาดที่ว่าคุณปิดตาประชาชนได้แต่ปิดตาผมไม่ได้ นี่ก็คู่หนึ่งนะฮะ จตุพรตอนนี้ชนหมดบอกถ้าจะลบกันก็คือลบ ไม่ยอมให้ใครมาเล่นงานฝ่ายเดียว ไม่เฉพาะพิชัยนะฮะอีกคนหนึ่งชื่อคล้ายๆกันสุนัยจุลพงศธร สุนัยจุลพงศธรเป็นทั้งอดีตสสเป็นแกนนำคนเสื้อแดง แล้วหลังจากนั้นก็หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศปัจจุบันใช้วิธีการจัดรายการผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำการเคลื่อนไหวโดยบอกว่าพรรคทิ้งคนหรือคนทิ้งพรรค ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของคุณบุญเลิศกับคุณจตุพรนี่แหละเพราะจตุพรบอกว่าพรรคเนี่ยทิ้ง คน แต่สิ่งที่สุนัยกำลังจะสื่อสารบอกว่าเอาดีๆนะหรือว่าคนทิ้งพรรค พรรคทิ้งคนหรือคนทิ้งพรรคที่ ทิ้งพรรคแล้วโจมตีพรรคเพื่อไทยไปหนุนนายบุญเลิศแข่งกับคนของพรรค ผมไม่อยากตอบโต้นายจตุพรแต่อยากให้ดูเส้นทางเดินของเขาเอง ทั้งทั้งที่นายบุญเลิศไปสวามิภักดิ์กับร้อยเอกธรรมนัสและตามรูปถ่ายไปร่วมกับพลังประชารัฐแล้วผู้ใหญ่ในพรรครู้ดีและในยามพรรคยากลำบากนี้พรรคไม่อยากทิ้งใครต้องอดทนดูต่อไปเพราะจตุพรจะทำอะไรให้ดูมากกว่านี้ หลังจากที่สุนัยออกลูกนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็ทำให้จตุพรเนี่ยแฉเลย ก็คือลบคือลบบอกว่านับตั้งแต่การยึดอำนาจปีสี่เก้า พวกตนมาตั้ง พี ที วี แต่คณะคมชไม่ให้ออกอากาศจึงไปชุมนุมที่สนามหลวง นายสุนัยเป็นสสไทยรักไทยหายตัวไปอย่างลึกลับแล้ววันหนึ่งห่มจีวรมาเจอพวกตนและบอกว่าที่หายไปนั้นไปอยู่สหรัฐทั้งที่ไม่มีหมายจับหรือไม่มีเหตุต้องหลบหนีลี้ภัยเลย เมื่อพวกตนต่อสู้จนบ้านเมืองมีการคืนอำนาจมีการเลือกตั้งนายสุนัยก็โผล่หน้าแสดงความรู้ความสามารถจนกระทั่งยึดอำนาจปีห้าเจ็ดนายสุนัยก็กลับไปอยู่สหรัฐทั้งทั้งที่ไม่ได้มีคดีความอะไรจากการต่อสู้ที่ผ่านมาด้วยพฤติกรรมเช่นนี้นอกจากจะหัวขาวแล้วยังตาขาวอีกด้วยแชร์ยับเลยนะฮะอารมณ์ประมาณว่าขี้ขลาดตาขาวอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับ นายจตุพรบอกต่อนะครับส่วนคำว่าพรรคทิ้งคนหรือคนทิ้งพรรคนั้นตนอยากให้นายสุนัยทบทวนว่าการเลือกตั้งเมื่อปีห้าเจ็ดนายสุนัยลงระบบบัญชีรายชื่อเหมือนกับตน และเหมือนกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งตอนนั้นสังกัดพรรคเพื่อไทย แต่ในช่วงนั้นนายสุนัยเคยชี้หน้าว่าร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ กรณีที่เกิดขึ้นกับเชียงใหม่เมื่อตนไปต่างจังหวัดจึงรู้ว่าใครเป็นใคร แม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยปัจจุบันจะกล้าปฏิเสธตระกูลบูรณุปกรณ์หรือไม่สิบปีมานี้ตระกูลนี้เป็นคนมีน้ำใจ และมาต้อนรับดูแลพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างดี กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อคสช.ยึดอำนาจนายสุนัยก็หนีไปอีกปอดแหกตาขาวขี้ขลาดที่สุดโอ้โหคุณผู้ชมครับ พูดซะยับเลยนะฮะ นี่คือปรากฏการณ์ที่ผมสรุปเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าคุณผู้ชมฟังกันเนี่ยนะครับลักษณะตอนนี้ก็เหมือนกับ ลากไส้กันเองแล้ว และเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่การเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่ เท่านั้นนะครับ นี่มันคือการอ่านความคิดของคุณทักษิณ อย่างน้อยๆก็เป็นการยอมรับ อย่างชัดเจนว่าคุณทักษิณยังยึดโยงกับการเมือง ยังจะใช้คำว่าเป็นผู้บงการได้หรือเปล่าล่ะ พูดถึงขนาดที่ว่า ผมสามารถแนะนำก้อง ก้องก็คือพี่ชัยเมื่อก่อนก็คืออดีตสทุกวันนี้ชื่อก้อง ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเขา ตกเป็นข่าว ว่ามีความใกล้ชิดกับพยานปากเอกในคดีบอสกระทิงแดงด้วยถ้าคุณผู้ชมจำข่าวก่อนหน้านี้ได้ตอนนั้นยังเรียกว่าก้องอยู่เลยนะฮะแต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นก้อง คุณทักษิณบอกว่าแนะนำได้ให้ก้องไปทำนู่นทำนี่ มันก็เป็นภาษาเพื่อนหลีกทางกฎหมายนั่นแหละครับว่าแนะนำเนี่ย ในทางการเมืองก็คงรู้ว่านี่เป็นคนของทักษิณละ นี่เป็นการสั่งการโดยทักษิณละ แล้วในจดหมายก็พูดถึงคำว่าฝ่ายประชาธิปไตย และฝ่ายค้าน ก็ชัดเจนว่าเชื่อมโยงกับการเมืองระดับประเทศ ในการชุมนุมทางการเมืองณขณะนี้ ทักษิณแพ้ไม่ได้เพราะนี่คือจังหวัดเชียงใหม่ และ อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือบุญเลิศนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้กลายไปเป็นพลังประชารัฐแล้วหรือไม่ เขาไม่ได้ประกาศตัวขนาดนั้นเขาไม่ได้ประกาศตัว เขาก็ไม่ได้ประกาศลงในนามของพรรคพลังประชารัฐ แต่มันต้องมีสักอย่างหนึ่งที่ทักษิณ กับเจ๊แดงเนี่ย เลือกที่จะ ไม่เอาบุญเลิศ โดยมองว่าหลังจากที่บุญเลิศเนี่ยถูกคอสอชอถูกศาลดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระ แล้วจู่ๆลอดมาแล้วกลับมาเป็นนายกอบจอีกรอบหนึ่งเนี่ย คงมีการตกลงอะไรกันบางอย่างแล้ว นี่เป็นบทบาทของทักษิณนะฮะ ชัดเจนนะ ส่วนบทบาทของจตุพร นับตั้งแต่ที่คุณจตุพรออกจากเรือนจำมารอบหลังสุด นับตั้งแต่การเลือกตั้ง ที่ผ่านมา คุณจตุพรถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าเปลี่ยนไป หรือไม่ แล้วก็มักจะปรากฏคุณจตุพรเนี่ยแสดงออกทางการเมืองที่ เปลี่ยนวิธีการไป ทั้งการสวมใส่เสื้อสีเหลืองเป็นจิตอาสาทำความดี ทั้งการไปพบปะพูดคุยกับนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามที่แต่ก่อนเนี่ยอยู่คนละขั้วทางการเมือง ปรากฏภาพต่างๆของคุณจตุพรออกมา คนคนหนึ่งอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยขออนุญาตพูดแบบนี้นะฮะว่าเจ็บมาเยอะ คนคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปอาจเพราะตกผลึกทางความคิดตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาคนเรามีสิทธิ์ที่จะตกผลึกทางความคิดเพราะเจ็บมาเยอะ คุณจตุพรเนี่ยนะครับในรอบสิบปีหลังเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นแกนนำนปก.จนกระทั่งก่อรูปมาเป็นคนเสื้อแดง สนับสนุน พรรคพลังประชารัฐเอ้ยสนับสนุนพรรค พรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชาชนก่อนหน้านั้นเนี่ย มาโดยตลอดมาโดยตลอด จนกระทั่งในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกพรรคเพื่อไทยชนะคุณจตุพรได้เป็นสส คุณจตุพรได้เป็นสสเป็นได้ไม่กี่เดือนนะครับ พ้นสภาพสส เพราะถูกศาลวินิจฉัยว่าขาดสมาชิกภาพพรรคการเมืองตอนนั้นเนี่ย ต้องใช้คำว่าฝันสลาย ลงทุนลงแรงสู้ไปทั้งปีห้าสองปีห้าสามเลือดตกยางออกกันเต็มไปหมด คุณจตุพรได้เป็นสสเต็นหลุด แล้วก็ถูกคาดหมายมาโดยตลอดว่าจตุพรนั้นจะเป็นรัฐมนตรี คุณทักษิณเคยพูดบนเวทีคนเสื้อแดงที่โบนันซ่าเขาใหญ่ว่า คนที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นรัฐมนตรีในกลุ่มคนเสื้อแดงคือใครรู้ไหม คือจตุพร คุณทักษิณจะพูดแบบนี้ตลอด ว่าคุณจตุพรเหมาะที่จะเป็น แต่เมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตั้งรัฐบาลได้ปุ๊บ บทสรุปสุดท้ายคุณจตุพรก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี คนที่ได้เป็นก็คือณัฐวุฒิ และคุณทักษิณก็เคยพูดถึงขนาดที่ว่าจะหา โอกาสอย่างอื่นเนี่ยตอบแทนจตุพร จะหาโอกาสอย่างอื่นตอบแทนจตุพร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าได้ตอบแทนกันเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไร ว่ากันว่าสาเหตุที่จตุพรไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเพราะบุคลิกที่ค่อนข้าง แข็งกร้าว แล้วอาจจะ control ลำบากถ้าเอาไปเทียบกับณัฐวุฒิ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้จตุพรไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่ หลังจากนั้นความคิดเห็นของคุณจตุพรกับคุณทักษิณเนี่ย เริ่ม ไม่ตรงกันในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของการออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยซึ่งทุกวันนี้คุณจตุพรก็ยังมาพูดอีกว่าตอนนั้นที่คุณทักษิณดันสุดซอยคุณจตุพรบอกไม่เห็นด้วยเพราะหลักการมันคือทำให้ฆาตกรเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณจตุพรไม่เห็นด้วย หรือแม้กระทั่งที่ครั้งหนึ่งคุณทักษิณมั่นใจว่าพรบนิรโทษกรรมผ่านแล้วจะผ่านแน่นอนที่ไปลงกันตอนตีสี่แล้วก็ปลุกกปปสขึ้นมาเนี่ย คุณทักษิณเคยพูดกับคนเสื้อแดงถึงขนาดที่ว่าพี่น้องคนเสื้อแดงก็เหมือนกับเป็นคนพายเรือ วันนี้พี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยพายเรือส่งคุณทักษิณมาถึงฝั่งแล้ว หลังจากนี้พี่น้องคนเสื้อแดงไม่ต้องตามคุณทักษิณขึ้นไปแล้ว เพราะถึงฝั่งคุณทักษิณก็จะเดินเองก็จะขึ้นรถได้แล้ว นาทีนั้นผมเชื่อว่าคนเสื้อแดงแท้เนี่ยช็อกนะครับกับคำพูดดังกล่าวหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึง จตุพรพรหมพันธ์ด้วย ประกอบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจตุพรก็เข้าออกเรือนจำเนี่ยเพราะโดนหลายคดีเป็นว่าเล่น จากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจึงทำให้วันนี้จตุพรเนี่ยกล้า แม้ว่าล่าสุดจตุพรจะพูดกับนักข่าวนะครับว่าเขายังมีความเคารพคุณทักษิณอยู่ และเรียกคุณทักษิณว่านายกทักษิณยังใช้คำเดิมนะเรียกท่านนายกทักษิณยังใช้คำเดิม แต่จตุพรก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่เห็นต่างกันได้ เห็นต่างกันได้ การที่จตุพร แสดงบทบาทแม้พยายามจะรักษา วาจา และการสื่อสารถึงคุณทักษิณเนี่ยด้วยความเคารพ แต่นี่ก็คือจุดยืนและจตุพรพรหมพันธ์ที่ ยกระดับหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้าดูจาก line up ที่ผมสรุปให้สั้นๆก็คือ น่าจะเจ็บมาเยอะ น่าจะเจ็บมาเยอะ จึงเลือกที่จะเป็นจตุพร แบบใหม่ ที่ไม่เป็นศัตรูกับใครสักทีเดียว ไม่เป็นศัตรูกับใครสักทีเดียว นี่ฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะท้ายสุดนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนายกอบจที่เชียงใหม่เนี่ยก็ต้องดูแหละครับว่าใครจะชนะแต่